สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาอัปเดต ต้นทุเรียนหมอนทองนะ ที่ทำการทาบ ยอด บน ตอ ทุเรียนป่าทุเรียนนกนะครับ ทำไว้ทาบไว้ประมาณ 6-7 เดือนละ ตอนนี้ก็ตัด ที่ส่วนที่เป็น ตอออกแล้วนะครับ ตรงเนี้ย เนี่ย ถุง ทุเรียนถุงชำนะครับทุเรียน ชำถุงไม่ใช่ถุงชำ เป็นต้นทุเรียน หมอนทองนะครับนี่ก็คือยอดที่เรามาทาบไว้เมื่อก่อน ตรงนี้จะเล็กมากเลย ตรงนี้มันเริ่มใหญ่ขึ้นแล้วนะครับ นี่เทียบระหว่างมือนะฮะ กับมือไม่ใช่ระหว่างมือ นี่ ใหญ่เลยละ ตรงนี้เราก็ตัดท่อน้ำเลี้ยงออกไปแล้ว ให้มันมาเลี้ยงยอดหมอนทองอย่างเดียว มันก็ขึ้นไปประมาณเมตรกว่าแล้วนะ จากจุดตรงนี้ จุดที่ทาบยาวไปถึงยอดมัน ส่วนโคนต้นทุเรียน ป่าทุเรียนนกนะครับผมทำเป็น3ต้นก็คือรวบเป็นต้นเดียวกัน3รากนะครับ นี่ตรงนี้ก็เริ่มแห้งแล้ว ตรงนี้ก็ติดแล้ว ดูฝั่งนี้นะครับ นี่ แผล ตรงนี้ท่อน้ำเลี้ยงขาดไปแล้วนะครับ มันก็จะมา อาหารทุกอย่างมันก็จะพุ่งเข้าไปที่ยอดหมอนทองอย่างเดียว ใบก็ดีครับตอนนี้ ก็มี เพี้ยจักจั่นลงบ้าง เพี้ยไก่แจ้ เนี่ยฮะ ขึ้นไปแล้ว ช่วงนี้กำลังเข้าฤดูฝนนะผมว่ามันจะเริ่มโต ขึ้นไวขึ้นหลังจากนี้นะครับ ด้านล่างผมก็ไว้เป็นกิ่งทุเรียนป่า ไว้ประมาณ 2-3 กิ่งด้วย ใบก็ค่อนข้างดีครับ ส่วนต้นนี้ก็เดี๋ยวเป็นทำเป็นต้นสแปร์ไว้นะครับ ก็เดี๋ยวจะทำการเสียบ ข้างตรงนี้ด้วย เผื่อ ต้นนี้ไม่สวยอนาคตเราไม่รู้เหมือนกัน อาจจะทำเป็นต้นคู่ไว้นะครับ ผม ทั้งสวนผมว่าจะ เก็บไว้แค่ต้นเดียวนะ ต้นทุเรียน ที่ใช้ต่อต้นทุเรียนป่าทุเรียนนกเนี่ย เพราะผมคิดว่า เป็นตอทุเรียน บ้านดีกว่าเยอะครับ ความเห็นส่วนตัวมันทนก็จริงนะแต่เวลา ผมคิดว่าเวลามันหาอาหารให้เวลาเป็น ออกลูกอะช่วงสะสมอาหาร หรือช่วงกำลังลูกกำลังมีแป้งอะไรพวกนี้ผมคิดว่ามัน น่าจะไม่เต็มที่เท่ากับพวกตอทุเรียนป่าทุเรียน เบญจพรรณนะครับ เอาไว้แค่ศึกษาแค่ตอเดียว ส่วนต้นโน้นก็ยังไม่แน่ใจว่าจะเก็บไว้หรือเปล่านะครับ ต้นโน้นมีต้นหนึ่งนะตรงนี้เป็นต้นทุเรียน เป็นต้นทุเรียน บ้าน ส่วนนี้เป็นต้นทุเรียนป่าทุเรียนนกนะครับ เอาไว้เป็นกรณีศึกษา นะครับ ไว้ เพราะพื้นที่มันก็ไม่ใหญ่กว้างใหญ่ มีพื้นที่จำกัดนะครับเขาปลูกไว้แค่ต้น2ต้นพอ โอเคนะครับ นี่ครับ โดยรวมก็ประมาณนี้ครับ ก็เดี๋ยวมันก็จะโตขึ้นเรื่อยๆช่วงนี้ก็ใส่ปุ๋ย ตัดหญ้าใส่ปุ๋ย ไปเรื่อยๆครับช่วงนี้ เดี๋ยวถ้ามี อัปเดตก็จะมาอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับ โอเคนะครับสวัสดีครับ